สวัสดีครับ ผมฟอสนะครับ เป็นตัวแทนจากเขตสายไหมครับ
สวัสดีครับ ผมบุ๊กนะครับ เป็นตัวแทนจากเขตบางเขนครับ บุ๊กก็เป็นแฟนคลับ Hunger Games มาก เพราะว่า
อืม
บุ๊กเป็นคนที่รู้สึกว่าบุ๊ก impact กับอะไรพวกนี้ที่แบบว่ามีความไซไฟเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าแฝงเรื่องแบบเออการเมืองด้วยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งบุ๊กชอบมากๆครับเอออินมาก
อ่า อ่า อินอินอิน ผมก็เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ใช่ ซึ่งปีนี้ก็เป็นภาคย้อนอดีตก็เราเป็นแฟนคลับอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอดูว่าว่ามันจะเป็นยังไง ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับ มาดูกับเรื่องก็เกมด้วยนะครับที่ SF นะครับผม
ครับผมทุกคนสามารถซื้อตั๋วได้นะครับที่ SF Cinema นะครับทุกสาขาเลยนะครับ มาดูกันเยอะๆนะครับ
มาดูกันเยอะๆนะครับ
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเจอฟอสบุ๊คเหมือนจะมาที่นี่นะสี่รอบแล้วมั้งชอบตอนที่เขาให้มาเล่นเกมอะค่ะฉันได้ดูน้องเล่นเกมด้วยกันสนุกมากค่ะ
วันนี้ชอบเกมทายชื่อหนังที่บุ๊กวาดรูปแล้วก็ฟอสทำท่า เออมี moment น่ารักน่ารักมากครับ น่ารักมาก อยากให้ SF ครับ เชิญฟอร์บุ๊กมาเรื่อยๆนะครับ พวกเราก็จะมาเต็มที่ตลอด